วันนี้ทุกคนเรามารับผลสอบ พร้อมจะเห็นเกรดสภาพตัวเองยัง คนสอนชีวะดูเลยคนนี้แหละคนสอนชีวะเรานะทุกคน
คนที่ลำเอียงที่สุดในโลก
คนที่ลำเอียงที่สุดในโลกสามมาตรฐาน ฉันเกลียดมากก็คือเกรดค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าตกใจพอสมควร อรุณสวัสดิ์เช้าอันที่สดใสนิดนึง เพราะเป็นเช้าที่มารับผลเวรผลกรรม <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานไม่รู้ว่ารอหรือเปล่านะ วันนี้ทุกคนเรามารับผลสอบ ใช่ไหมเพื่อนรัก
พร้อมร้องไห้ยัง
พร้อมจะเห็นเกรดสภาพตัวเองยัง
พร้อมโดนแม่ด่าหรือยังคะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าผลสอบเราได้เท่าไหร่นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่โรงอาหาร นี่เรากำลังเดินเข้าไปโรงอาหารนะทุกคน นี่ไงนี่ไงมาสเตอร์อยู่นี่ไงตอนนี้เรารักเราต่อแถว ตอนนี้เรารออยู่ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ my god ทุกคน พร้อมที่จะเห็นผลสอบพวกเรายัง
กูไม่ให้ดูค่ะ
Ong_ree นี่ยิ่งหนักเลยนะ
เออเนี่ยเขาชอบพูดอย่างเงี้ย
มาทำไมพูดแบบนี้
จริงก็ลดลงแบบ
โอ้อุ้ยแต่ได้อยู่
แต่ก็ไม่หลุดสามนี่
แต่ก็ไม่หลุดสาม ดูอันนั้นสามจุดสามหกแต่นี้สามจุดหนึ่งเก้า
อันนี้ลดลงเยอะมาก
บายละมาร์ทไม่ไหวครับโอเคครับ
โอ้
นี่นะครับคือผู้ช่วยของเราเอง
ถ่าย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 
ถ่ายนี่รู้เลยคนสอนชีวะดูเลยคนนี้แหละคนสอนชีวะเรานะทุกคน
คนที่ลำเอียงที่สุดในโลก
คนที่ลำเอียงที่สุดในโลกสามมาตรฐาน ฉันเกลียดมาก ก็คือเกรดค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าตกใจพอสมควร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปให้ดูเกรดที่รถนะทุกคนนะ Hello Teacher Jackie Yes
ให้แม่กันของกูเหี้ยมากแม่มาที่ว่าเหี้ยใช่ป่ะเจอคะแนนกูอะเหี้ยกว่าพูดแค่นี้แหละ
<laughs> โอ้ยตอนแรกก็แบบว่านี่เป็นครั้งแรกที่รอมันตอนนี้ไม่อยากรอไม่อยากไม่ไม่น่ารอเลย <laughs> สภาพเกรดขอร้อง